อริยมรรคมีองค์แปด เราจะมาทำความรู้จักมรรคทั้งแปดองค์ เพื่อจะยึดเป็นแนวทางในการเดินทางไปสู่ทางพ้นทุกข์ตั้งแต่ระดับต้นๆจนถึงขั้นสูงสุด เพื่อให้เราเข้าใจโดยไม่มีการบิดเบือนออกจากสิ่งที่พระองค์แสดงเอาไว้ เราจะมาทำความเข้าใจกับแต่ละคำ ซึ่งเป็นคำจากพระโอษฐ์ว่า ท่านตรัสไว้แก่ภิกษุว่าอย่างไรในแต่ละส่วนของมรรค ข้อสังเกตว่าคำใดเป็นคำจากพระโอษฐ์ให้ดูคำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากมีคำนี้ นั่นเป็นคำที่พระองค์ตรัสจากพระโอษฐ์นั่นเอง เราจะศึกษาในเรื่องมรรคในรายละเอียด ในส่วนของอริยสัจจะ เมื่อเกิดสัมมาทิฏฐิก็จะรู้อริยสัจสี่ขึ้นมา อริยมรรคมีองค์แปดประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สาม สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ มรรคองค์ที่หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ เป็นความรู้ในการดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบ เราจะเห็นว่า ผู้ที่จะเกิดสัมมาทิฏฐินั้น จะเป็นผู้ที่รู้ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นั่นเอง ก็คือ เป็นผู้รู้อริยสัจสี่ บุคคลผู้รู้อริยสัจก็คือ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เป็นผู้รู้อริยสัจอย่างแจ่มแจ้งจนถึงที่สุดแล้ว ที่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ เพราะผู้มีสัมมาทิฏฐิอย่างแจ่มแจ้ง จะเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้น เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ ดังนั้น หากจะให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ก็ต้องปฏิบัติตามมรรคในข้ออื่นมาก่อน จึงจะเกิดสัมมาทิฏฐิขั้นต่อมา แต่ระดับของผู้ที่เห็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นคือ เข้าสู่ทางแห่งการปฏิบัติ ก็เพราะเมื่อเห็นอย่างถูกต้องแล้วว่า โทษภัยในการเวียนเกิดเวียนตาย ไม่มีที่สิ้นสุดนั้น มาจากการกระทำกรรมทั้งกุศลและอกุศลกรรม ในเบื้องต้น ก่อนเริ่มละอกุศลก่อน เพื่อจัดการไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้น รู้ผิดชอบชั่วดี ก็เป็นสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้น เมื่อเกิดการเห็นถูกขึ้นมาในระดับใด ก็จะปฏิบัติถูกต้องในระดับของความเห็นถูกระดับนั้น เมื่อปฏิบัติตามมรรคองค์อื่นต่อไป โดยมีเชื้อแห่งความเห็นถูก ก็จะย้อนกลับมาชำระความเห็นถูกให้ถูกต้องมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆ จนเห็นอริยสัจขึ้นมาในอนาคต จนเป็นพระโสดาบัน จากนั้นปฏิบัติตามมรรคต่อไป ก็จะเห็นถูก คือเห็นอริยสัจอย่างแจ่มแจ้งจนถึงที่สุดเป็นพระอรหันต์ เมื่อเกิดความเห็นอันถูกต้อง หรือทิฏฐิอันถูกต้อง ก็จะเริ่มคิดถูก ดำริถูก สัมมาทิฏฐิก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ มรรคองค์ที่สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่า ดำริในการออกจากกาม ดำริในการไม่มุ่งร้าย ดำริในการไม่เบียดเบียน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความดำริชอบ เมื่อมีความเห็นหรือทิฏฐิอันถูกตรง การดำริหรือความตั้งใจก็จะถูกตรงว่า สิ่งที่จะทำให้เกิดก็คือการเข้าเสพติดในกามคุณห้า ซึ่งมีผลทำให้เป็นทุกข์ เร่าร้อน เริ่มมีปัญญา เห็นโทษภัยในกามทั้งหลายว่า มีทุกข์มาก มีสุขน้อย ล้วนทำให้เกิดการเดือดเนื้อร้อนใจ จึงดำริที่จะพากออก ไม่ว่าจะด้วยการละขาด หรือยังคงใช้อยู่ แต่ไม่เข้ายึดติด กามในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของหญิงชายเท่านั้น แต่กามนั้นคือสิ่งที่ตา หู จมูก ลิ้น ไปยึดไปเสพในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แล้วหลงว่ามันเป็นของดี เช่น ทางกาย จะไปที่ไหนไหนก็คิดถึงบ้าน ที่นอนไม่สบาย เหมือนบ้านเรา หรือไปไหนไหน พอสามทุ่มก็เสียดาย วันนี้ไม่ได้ดูละคร เรื่องโปรดตอนจบ อุตส่าห์ดูมาตั้งนาน ในเบื้องแรก อะไรอะไรก็จะดูไป กามไปหมด เพราะเราหลงยึดติดไปหมด แต่การออกจากกามนั้นมีสองวิธีคือ หนึ่ง ใช้ไปเห็นโทษภัยไปว่า ยึดเมื่อไหร่ทุกข์ อยากเมื่อไหร่ก็ทุกข์ ดังนั้นเริ่มใช้ด้วยสติปัญญา มีไว้ใช้ก็ใช้ไม่หลงไหลได้ปลื้มมากนัก แล้วจะถอนฉันทราคะในสิ่งนั้นออกได้ สอง พรากออกเลย แบบนี้เหมาะกับผู้ที่หวังผลอย่างรวดเร็ว แต่นั้นต้องแกล้วกล้าอาจหาญ วิธีนี้เป็นวิธีที่เหมาะมากที่จะออกบวช เมื่อเริ่มพากออกก็จะเห็นการยึดติดอย่างเหนียวแน่น จึงเกิดความทุกข์ ความกระวนกระวายใจ เพราะตัณหาบีบคั้น อยากจะได้สิ่งนั้นๆ คือความทุกข์ที่ทุกคนถูกกามเล่นงาน เพียงเพราะอยากได้สุขเล็กๆน้อยๆ ที่เปรียบเหมือนเกลียวคลื่น พยับแดด เกิดขึ้นแล้วสักพักก็สลายหายไป เมื่อหลงไปยึดติดเข้า วันใดไม่ได้ก็จะเป็นทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากตรงนี้เรียกว่า นิวรณ์ห้า ความเป็นจริงนิวรณ์ห้า เกิดจากการที่เราไปเสพติดกามไว้ก่อน เมื่อจะพรากออกจึงมีผลบ้าง ตรงนี้ต้องใช้ขันติ ความอดทนอดกลั้นไว้ แน่นอน มันจะพยายามลากเรากลับไปอยู่กับสิ่งนั้นๆอีก ต้องมุ่งมั่นที่จะเลิก โดยเห็นโทษภัยอย่างแท้จริง ดังนั้นที่เรารู้สึกทุกข์ใจจากการพยายามจะพรากนั้น เป็นการเผากิเลส อย่าเข้าใจผิด เปรียบเสมือนคนที่ติดยาเสพติด เห็นว่าเสพยาเป็นทุกข์มากกว่าสุข ซึ่งเมื่อตอนยังไม่มีปัญญา มองว่ายาเสพติดแล้วเป็นสุข แต่พบความจริงว่าเล็กน้อยที่ได้เสพ แต่ทุกข์มากเมื่อไม่ได้ จึงอยากที่จะเลิก การเลิกยานั้นแน่นอนจะเกิดอาการที่เรียกว่าลงแดง ซึ่งจะทุกข์ทรมานมาก การอดทนอดกลั้นที่จะเลิกยาเสพติด จึงเป็นการกระทำที่ผู้รู้สรรเสริญ เพราะเมื่อผ่านช่วงนี้ไปได้ การเลิกยาเสพติด จะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นครับ นิวรณ์แปลว่าเครื่องกั้น หมายถึงธรรมที่เป็นเครื่องปิดกั้น หรือขัดขวาง ไม่ให้บรรลุความดี ไม่เปิดโอกาส ให้ทำความดี เป็นเครื่องกั้นความดี ไว้ไม่ให้เข้าถึงจิต เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ผู้ปฏิบัติบรรลุธรรมไม่ได้ หรือทำให้เลิกล้มความตั้งใจที่ปฏิบัติไปครับ นิวรณ์มีห้าอย่างคือ หนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจ ติดใจ หลงไหล ใฝ่ฝันในกาม โลกีทั้งปวง ดุจคนหลับอยู่ สอง พยาบาท ความไม่พอใจ จากความไม่ได้สมดังปรารถนา ในโลกียสมบัติทั้งปวง ดุจคนถูกทัณฑ์ทรมานอยู่ สาม ทีนมิทธะ ความขี้เกียจท้อแท้ อ่อนแอ หมดอาลัย ไร้กำลังทั้งกายใจ ไม่ฮึบเหิม สี่ สี่ อุทธัจจะกุกกุจจะ ความคิดสับส่ายตลอดเวลา จิตไม่สงบนิ่งตั้งมั่น ห้า วิจิกิจฉา ความไม่แน่ใจ ลังเลใจ สงสัย กังวล กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่เต็มร้อย ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้น การฝึก เพื่อจะให้พ้นขึ้นมาต้องฝืนทน ทวนกระแสจนพ้นมาแล้ว จะรู้สึกสบาย เป็นอิสระ เพราะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมันอีก ความดำริในการไม่มุ่งร้าย และความดำริในการไม่เบียดเบียนนั้น เข้าใจไม่ยาก เมื่อเราไม่มุ่งร้าย ไม่เบียดเบียนใคร ความสงบในใจจะเกิดมีขึ้น จะเกิดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นขึ้น เป็นการลดตัวลดตนลงไปด้วย เมื่อคิดถูก ดำริถูก ก็จะใช้คำพูดที่ถูกต้อง เป็นสัมมาวาจาขึ้นมาครับ มรรคองค์ที่สาม สัมมาวาจา การพูดจาชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่า เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียด เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดคำหยาบ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าการพูดจาชอบ ในข้อสัมมาวาจานี้ เมื่อเกิดความเห็นอย่างถูกต้อง ก็จะคิดถูก ดำริถูก ในการดำเนินชีวิต ในข้อต่างๆ เมื่อดำริว่าไม่เบียดเบียน คำพูดจึงไม่คิดจะเบียดเบียนใคร จึงเป็นเรื่องของศีล ซึ่งจะเหมือนกับในศีลข้อที่สี่ของศีลห้าที่เราจะคุ้นเคยครับ ศีลข้อนี้ดูเหมือนง่ายๆ แต่จริงๆไม่ง่าย เพราะเราคิดไปแค่ว่าจะไม่พูดเท็จแค่นั้น แต่จริงการไม่พูดเท็จนั้น ต้องประกอบด้วยการไม่พูดส่อเสียดด้วย คำว่าพูดส่อเสียดนั้นไม่ใช่พูดส่อเสียด อย่างที่เข้าใจ พูดส่อเสียดหมายถึงการพูดให้คนแตกแยก หรือพูดไปแล้วสร้างความแตกแยก ดังนั้นในความจริงบางอย่าง ก็สร้างความแตกแยกได้มาก ต้องชั่งน้ำหนักแยกแยะให้ดี ว่าอันไหนเกิดประโยชน์กว่ากัน โดยเจตนานั้นเป็นตัวกรรม ส่วนใหญ่ความหวังดี ที่เราพูดออกไปนั้น อาจจะยินดีพอใจสะใจ ลึกๆที่เห็นเขาพินาศก็ได้ ดังนั้นโกหกคนอื่นก็ได้ แต่โกหกตัวเองไม่ได้ ส่วนพูดหยาบพูดเพ้อเจ้อก็เข้าใจได้ไม่ยาก คำพูดคำหยาบ หรือพูดเพ้อเจ้อนั้น ล้วนส่งผลเสียทำให้จิตใจไม่สงบทั้งสิ้น ดังนั้นควรจะฝึกละเสีย เรามาดูสัมมาวาจาของพระพุทธเจ้า เพื่อว่าเราจะยึดเป็นแนวทาง ตถาคตรู้วาจาใดไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ทั้งวาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่เจริญใจของคนอื่นๆ ตถาคตไม่ตัดวาจานั้น ตถาคตรู้วาจาใดเป็นของจริง เป็นของแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ทั้งวาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่เจริญใจของคนอื่นๆ แม้วาจานั้นตถาคตก็ไม่ตัด ตถาคตรู้วาจาใดเป็นของจริงเป็นของแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่เจริญใจของคนอื่นๆ ตถาคตย่อมรู้ว่าการอันควรที่จะใช้วาจานั้น ตถาคตรู้วาจาใดไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นเป็นที่รัก เป็นที่เจริญใจของคนอื่นๆ ตถาคตไม่ตัดวาจานั้น ตถาคตรู้วาจาใด แม้เป็นความจริง เป็นของแท้ และไม่ประกอบประโยชน์ด้วย วาจา ที่เป็นที่รัก เป็นที่เจริญใจของคนอื่นๆ แม้วาจานั้นตถาคตก็ไม่ตัด อันหนึ่ง ตถาคตรู้วาจาใด เป็นของจริง เป็นของแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ ทั้งวาจานั้นเป็นที่รัก เป็นที่เจริญของคนอื่นๆ ตถาคตย่อมรู้การอันควรที่จะใช้วาจานั้น มรรคองค์ที่สี่ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การทำการงานชอบเป็นอย่างไรเล่า เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าการทำการงานชอบ ในมรรคข้อนี้เหมือนกับศีลในข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ในศีลห้า เราคุ้นเคยกันอยู่ดีแล้ว ในมรรคองค์ที่สาม สัมมาวาจา และมรรคองค์ที่สี่ สัมมากัมมันตะนั้น จะมีประโยคหนึ่งซ้ำๆกันครับ คือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการ ทำไมพระพุทธองค์จึงทรงใช้ประโยคนี้ในทุกๆข้อ เพื่อให้เข้าใจ เรามาดูทำการผิดศีล เช่น ยุงบินมา เราก็ตบ ยุงก็ตาย แล้วบอกว่าไม่ได้เจตนา ไม่ได้เจตนาหรือ ลองย้อนภาพดูใหม่ ยุงบินมา เสียงยุงกระทบหู ใจสั่นไหว โกรธแค้น เกิดอาฆาตพยาบาทโทสะ เข้าประกอบจิต ก็เกิดการฆ่าทันที จะเห็นได้ว่าเกิดแรงผลักดันเป็นเจตนาให้เกิดการฆ่า เมื่อมีกิเลสเป็นตัวผลักดัน ก็จะเกิดการกระทำกรรม ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเจตนาเป็นตัวกรรม ดังนั้น เมื่อเกิดมีโทสะ โลภะ หรือโมหะเข้าประกอบการกระทำทั้งหลายจึงเกิดเป็นกรรม เพราะฉะนั้นการตบยุงจึงเป็นกรรม เพราะมีเจตนา เจตนามีได้ เพราะมีโลภะ โทสะ โมหะ เข้ามาประกอบกันนั่นเองครับ เมื่อเข้าใจเจตนาแล้ว ลองกลับมาในข้อของศีลใหม่ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง หากมีคนที่มีนิสัยชอบลักขโมย เวลาเห็นของใคร ก็จะลักก็จะขโมย จนเมื่อได้มาพฤติกรรมปฏิบัติ เริ่มมาถือศีล เจริญตามมรรค จึงเห็นว่าการเอาของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ให้นั้นไม่ดี จึงเริ่มละเว้น แต่ในช่วงแรกๆ ทุกครั้งที่เขาเห็นของคนอื่น เขาจะอยากได้มาก แต่ก็พยายามข่มใจ ฝืนใจไว้ไม่ให้ทำผิดอีก เขาต้องใช้ความอดทน อดกลั้น เพื่อไม่ทำ ซึ่งขณะนั้นเอง ที่เกิดเจตนาเป็นเครื่องเว้นขึ้นทีแรก ตบยุงเพราะมีกิเลสเป็นเหตุ ก็เกิดเจตนาเป็นตัวกรรม ทำให้เกิดเป็นวิบาก เมื่อคนขี้ขโมยคนนี้เริ่มอดทน พากเพียรในการถือศีล เจริญมรรคต่อไป สิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างแน่นอนก็คือ ระดับของเจตนา เป็นเครื่องเว้นจากการลักขโมยนั้น จะลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งในทำนองเดียวกัน เจตนาที่จะเอาของผู้อื่นก็ลดลงเช่นเดียวกัน จนวันหนึ่ง หากมีคนทำเงินห้าร้อยบาทหล่นต่อหน้าของเขา โดยที่เจ้าของเงินไม่รู้ตัว คนที่เมื่อก่อนเคยเป็นคนขี้ขโมยนั้น เห็นเข้าพอดี ก็ก้มลงเก็บเงินห้าร้อยบาท แล้ววิ่งตามไปคืนให้เจ้าของ แล้วเดินกลับมาโดยปกติ เพื่อนที่เคยรู้จักนิสัยของคนคนนี้เห็นแล้วเกิดความสงสัย จึงเอ่ยปากถามขึ้นมาว่า ทำไมไม่เก็บเงินไว้เองล่ะ เขาก็ตอบว่าไม่ใช่ของเรา เพื่อนจึงถามต่อไปว่า เดี๋ยวนี้ถือศีลหรอ คนคนนั้นหยุดคิดอยู่พักหนึ่งแล้วตอบว่าเปล่า เพื่อนยังคงสงสัยในคำถาม จึงถามต่อว่า ถ้าไม่ถือศีลแล้วทำไมไม่เอา เราจะให้เรื่องหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วย้อนภาพกลับไปใหม่อีกครั้ง ในครั้งแรก เป็นคนนิสัยขี้ขโมย ขโมยของได้แบบไม่มีความรู้สึกผิดเลย คนที่ทำผิดโดยไม่มีความรู้สึกผิด เราจะใช้เรียกว่าเลวแบบเนื้อแท้ เวลาเอาของใคร มีแต่ความยินดีปรีดาไม่รู้สึกผิดใดๆ ในใจแม้แต่น้อย เชื่อไหมว่าคนที่เลวแบบเป็นเนื้อแท้ ขโมยของใครไม่มีเสียงการยับยั้งภายในจากสติปัญญาเลย แต่เมื่อหันเข้ามาศึกษาปฏิบัติ ต้องการจะเป็นคนดี เริ่มเกิดความยับยั้งชั่งใจขึ้น ความยับยั้งชั่งใจที่เกิดขึ้นของทุกคน จะมาในรูปแบบไหน ก็มาในรูปแบบของเสียงเล็กๆ ในหัว ในระยะแรก ที่มีเจตนาเป็นเครื่องเว้น เวลาที่เห็นของใคร แล้วเกิดความรู้สึกอยากจะขโมย จะเกิดเสียงขึ้นในหัว เช่นว่า ไม่เอานั่น ไม่ใช่ของเรา เราจะไม่ทำบาปอีกแล้ว จงอดทนไว้ ไม่ได้ก็ไม่ตายหรอก ถ้าเราเอาของคนอื่นแล้ว เจ้าของก็ต้องเสียใจ ที่ของเขาเก็บหอมรอมริบมาต้องสูญหาย ได้ไปเราก็ไม่สุขหรอก เราอาจเกิดเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น ตอบโต้ในเชิงสนับสนุนให้เอา เช่น ไม่เป็นไรหรอก พวกนี้เขารวยแล้ว เอามาเขาก็ไม่เดือดร้อน เราช่วยให้เขาได้ซื้อของใหม่ด้วยซ้ำ แต่จากการที่เริ่มเกิดเหตุผล ที่จะทำดีขึ้นมา เป็นเครื่องต้องการทำชั่วนั้น จะมีการชะงักขึ้นทุกๆครั้ง ที่เขาอยากจะขโมยของใครในช่วงนี้ เขาต้องอดทนข่มใจ ฝืนใจไว้มากเลยทีเดียว เพื่อจะไม่ให้ขโมยอีก แต่ในความจริง เขาอยากจะขโมยของของคนอื่น เริ่มจะลดความรุนแรงในใจลงตามกาลเวลา ตราบใดที่เรายังมีปัญญาเห็นตามความจริง ไม่ยอมไหลตามอำนาจฝ่ายต่ำของกิเลส เจตนาเป็นเครื่องเว้น ก็ลดลงเช่นกัน แล้วลดลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ คนทำเงินหล่นต่อหน้าเขาอีกห้าร้อยบาท เขาก้มลงเก็บและวิ่งตามไปคืนเจ้าของ ชี้ให้เห็นจุดพลิกผันที่สำคัญก็คือ คนที่เคยเป็นขโมยคนนั้น หมดความอยากที่เอาของของคนอื่นแล้ว คือหมดเจตนาที่อยากจะได้ของของคนอื่นแล้ว เขาก้มลงเก็บเงินโดยเสียงในหัวเงียบกริบ ไม่มีว่าเสียงหนึ่งบอกไว้ให้เอาเลย อีกเสียงหนึ่งบอกว่าไม่ดีอย่าทำอีกต่อไป คนคนนี้หมดเจตนาที่จะขโมย คนคนนี้หมดเจตนาเป็นเครื่องเว้นไปด้วย หากเราจะบอกว่า คนคนนี้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ในข้อนี้ก็คงไม่ผิด เมื่อเป็นคนดี อย่างเป็นคนเนื้อแท้ ในระดับศีล เพราะเกิดปัญญาในศีล เกิดสมาธิในศีล เพราะเจตนาเป็นเครื่องเว้น ได้สร้างสมให้เกิดศีลขึ้น ในระดับอธิศีลขึ้น ก็หมดเจตนาเป็นเครื่องเว้น ที่จะทำผิดอีก หากข้อศีลทุกๆข้อถูกชำระจนบริสุทธิ์อย่างนี้ จิตจะไม่เกิดความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจ หรือเครื่องเสียงแทงแบบหยาบๆอีก จากนี้ไปก็เข้าสู่กระบวนการชำระความทุกข์ภายใน ไม่อย่างนั้นทำดีก็จะติดดี คนอื่นไม่ดี เกิดเป็นตัวตนขึ้นมาอีก ดีก็เลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อีกด้วย ด้วยความไม่รู้ ดังนั้นจึงควรมีมรรคในระดับละเอียดขึ้น ที่จะชำระเหตุให้เกิดทุกข์ในระดับจิตใจต่อไป คือระดับตัณหาและอุปทาน ซึ่งต้องอาศัยมรรคองค์ที่หก เจ็ด และแปดครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญ อายุขวัญมั่นยืน ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ